รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เย้สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บต้อนรับเข้าสู่ Songbook ครับผ
รายการที่จะเสิร์ฟเพลงเพราะๆที่ทุกท่านคิดถึงให้ทุกท่านได้นอนหลับฝันดีกันในคืนนี้ค่ะ
ม ฝันดีเลยได้ไหม คือ รายการเรามันดีไงเปิดปุ๊บฝันดีปั๊บอะไรกัน
เปิดปุ๊บหลับละยังต้องฟังเพลงก่อนต้องฟังเพลงก่อนนะคะ
ไม่ได้ ต้องฟังเพลงก่อนยังอยู่กับพวกเราสองคนนะครับเดวิดครับผม
เติงเอยค่ะ
เด็กดอยเจ้าเหนีย
แม่นละเจ้า
มาเจอกู้คนทำแล้ว
วันนี้อยู่ยาวยังอยู่ดิฉันยังอยู่นะคะเพราะว่าจะยึดเลยอย่างที่บอก
ยังอยู่ คุณอนุกูลยังแปลงร่างไว้อยู่
ใช่คุณอนุกูลเขายังทำร่างไว้อยู่นะคะยึดเลยยึดเลยวันนี้อยู่กันยาวๆยังอยู่นะคะยังอยู่ด้วยกันค่ะ
ครับผมรับรองว่าวันนี้จะมีเพลงเพราะๆเสิร์ฟทุกคนแน่นอนมีเรื่องราวดีๆมาฝากแน่นอน
ค่ะ
และในช่วงแรกช่วง Song Gossip คือตอนนี้ ถ้าพูดถึงความเข้มข้นที่สุดรายการหนึ่งในช่อง Workpoint
ใช่ค่ะเขาเป็นรายการทำอาหารเหรอคะเข้มข้นไม่ใช่ปรุงกันไม่ใช่เข้มข้นละ
<laughs> ผสมเยอะอย่างนี้เหรอ มาใจ
ไม่ใช่เขาคือ
ยังคงไม่พ้นรายการนี้ครับรายการเพลงเอกนอกรอบ
โอ้โห
ที่จะ on air ทุกวันเสาร์ 2 ทุ่ม 5 นาทีทางช่อง Workpoint เปิดทีวีกดหมายเลข 23 ง่ายๆยังไงฮะไปไหนถึงไหนแล้วคนที่อยู่ในรายการนี้ด้วย
ใช่ค่ะ ง่ายๆเลย อย่างที่บอกว่ากรี๊ดกันทุกสัปดาห์แล้วมีเพลงเพราะๆคือทุกคนเนี่ยเหมือนมาร่วมสร้างงานศิลปะ
ครับ นะ
สร้างงานเพลงที่เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชั่นที่จะมีศิลปินแล้วก็แบบน้องๆเพลงเอกมาขับร้องให้ฟัง
ครับ
ใช่ค่ะ
ผมชอบมากที่สุดอย่างหนึ่งคือศิลปินหลายๆท่านที่มาร้องคู่กับน้องๆเพลงเอกเนี่ย
ค่ะ
หลายๆคนคือหายจากหน้าจอไปนาน
ไม่ได้เจอเลยหรือบางคนไม่เคยร้องเพลงที่ไหนเลยแล้วก็มาร้องในรายการนี้อย่างเงี้ยจะเซอร์ไพรส์ขนาดไหนคิดดู
ครับ รายการเอามาได้ยังไง
ใช่จริงๆหรือ
รายการเอามาได้ยังไง
บางคนศิลปินบางคนมาแล้วทำให้ทั้งสตูร้องไห้กันหมดมีมาแล้ว
ต้องบอกว่าครบรสจริงๆนะครับต้องฝากติดตามความเข้มข้นแบบนี้ได้เลยนอกจากจะมีเพลงเพราะๆคอยลุ้นศิลปินในแต่ละสัปดาห์กันแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ยังมีเรื่องราวเยอะแยะมากมายทั้งดีใจทั้งร้องห่มร้องไห้จะมาจากสาเหตุไหนต้องติดตามกันนะครับเพลงเอกนอกรอบทุกๆวันเสาร์ 2 ทุ่ม 5 นาทีทางช่อง Workpoint เปิดทีวีกดหมายเลข 23 นะครับผม
23 ค่ะ
เอาละมาถึงช่วงนี้ดีกว่า ช่วง Your Song
Your Song นี
ยังไงล่ะ
่ ช่วงนี้รับรองว่าพิเศษมากๆ
ครับ
เพราะวันนี้นะคะจะเป็นการ featuring กับศิลปินเบอร์ใหญ่นะคะ
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วอาทิตย์ที่แล้วคือเบอร์ใหญ่สุดๆไปแล้วนะที่สุดในโลก
อันนี้ใหญ่อีกเป็นการ featuring ของเราสองคนนั่นเอ ง
เอาเหรอผมไม่รู้มาก่อนเลยเนี่ย
อ้าวไม่รู้ตัว
ผมไม่รู้แล้ว
ไม่รู้เลย
ผมไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยแต่ตาอย่างนี้นะคะไม่รู้เลยต้องร้องเพลงด้วยกัน
ฮะ เราต้องร้องเพลงด้วยกันด้วยเหรอ นี่ต้องบอกว่าการได้ร้องเพลงคู่กันของเราเป็นเกียรติสำหรับผมมากๆนานๆนะ
โอ้ ขนาดนั้น
คือต้องบอกว่าเราเนี่ยเป็นเพื่อนกันตั้งแต่อยู่เชียงใหม่แล้วเมื่อก่อนเราร้องเพลงคู่กันบ่อย
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
แต่ว่าครั้งนี้ก็จะเป็นในไม่กี่ครั้งที่เราจะได้ร้องเพลงนี้ในรายการ Songbook ในช่อง Workpoint
ถูกต้องค่ะเพราะว่าเราสองคนเนี่ยไม่ได้ร้องเพลงคู่กันมาตั้งแต่โอ้นานมากเลยประมาณ80 ปีแล้วนะคะที่ไม่ได้ร้องเพลงคู่กันมา <laughs> ไม่ขนาดนั้น
แล้วตอนนี้ผมอายุเท่าไหร่ ไม่ขนาดนั
ไม่ร้องเพลงร่วมกันนาน้มากแล้วก็วันนี้พิเศษมากๆเลยนะคะที่จะหยิบงานเพลงนี้มาทำเป็นเวอร์ชั่นคู่ให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ
น ครับผม นั่นก็คือเพลง
กลับไม่ได้ไปไม่ถึงนั่นเอง
นะหลายๆท่านน่าจะรู้จักเพลงนี้เป็นอย่างดีเป็นเพลงที่เพราะมากๆจากพี่เบิร์ดธงชัยนั่นเองนะครับและตอนนี้เราสองคนก็พร้อมกันมากๆแล้วนะครับที่จะร้องเพลงกลับไม่ได้ไปไม่ถึงให้กับคุณผู้ชมแล้วเราจะส่งท้ายเบรกกันในช่วงนี้กับเพลงนี้เลยนะครับผมพร้อมไหม
ไปไม่ถึง พร้อมค่ะ
ไปฟังกันครับ
ค่ะ ไปเลยไปเลยไปเลย
ฉันรู้ว่าเธอรู้ และฉันก็ดูรู้ มันดูว่าเรื่องเราเริ่มไปกันใหญ่ กว่าจะรู้ก็เริ่มพัวพัน ปล่อยให้รักกันได้ยังไง ทั้งที่เธออยู่กับคนนั้น
ไม่รู้ว่าใจคิด ไม่คิดว่าใจเพ้อ เวลาที่ใกล้เธอหัวใจมันสั่น ในสมองว่าให้เลิกไป แต่ลึกๆหัวใจต้องการ แล้วฉันจะยืนอยู่ที่ตรงไหน กลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง เหมือนมีอะไรที่ดึง ไม่ให้เราเลือกทางใด รักคนมีเจ้าของต้องทนเก็บมันในใจ ไม่รู้จะทำอย่างไร และชีวิตจะเดินต่อไปทางไหนดี
ฉันรู้ว่าเธอรักเขาออกปานนั้น เรายังมารักกันพวกคนใจอ่อน
กับชีวิตครึ่งครึ่งกลางกลางๆไม่มีหวังที่แท้และแน่นอน ไม่รู้ใครเริ่มก่อนในเกมนี้ กลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง เหมือนมีอะไรที่ดึง ไม่ให้เราเลือกทางใด รักคนมีเจ้าของต้องทนเก็บมันในใจ ไม่รู้จะทำอย่างไร และชีวิตจะเดินต่อไปทางไหนดี ถอนหัวใจ ให้เหมือนเป็นคนไม่รักกันแต่ก็ทำไม่ได้
ก็ลืมไม่ได้
ไม่ง่ายได้ขนาดนั้น กลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึง
มันมีอะไรที่ดึง ไม่ให้เราเลือกทางใด
รักคนมีเจ้าของต้องทนเก็บมันในใจ ไม่รู้จะทำอย่างไร และชีวิตจะเดินต่อไปทางไหน ดี ไม่รู้จะทำอย่างไร และชีวิตจะเดินต่อไป ทางไหน ดี
กลับเข้าสู่รายการ Songbook ค่ะ ฟังไปแล้วนะคะ กับการเพลงกลับไม่ได้ไปไม่ถึงของเรา เป็นอะไรของคุณคะ คุณเป็นอะไรของคุณคะ
นี่ผมยังอารมณ์ค้างอยู่
ยัง อ๋อยังอยู่กับกลับไม่ได้ไปไม่ถึงอยู่
ใช่
มันลืมไม่ได้
เมื่อกี้ถึงขั้นยืนร้องเพลงคู่กันแล้วคุณดูสิผมไหม
มันลืมไม่ได้ทำไม่ได้ เดี๋ยวสิ เรากลับมาแล้วเราฟื้นก่อนฟื้นก่อน
เอาละ เอาละกลับมาก่อน
เรากลับมาแล้วกลับเข้าสู่รายการ Songbook แล้วนะคะในช่วงนี้แล้ว
ครับ
เดี๋ยวเรามาตัดอารมณ์กันบ้างดีกว่า เมื่อกี้เราเศร้ากันไปแล้ว
ยังไงฮะ
เรามีเกมมาให้เล่นค่ะในช่วงนี้สำหรับเกมที่จะนำมาเล่นในช่วงนี้นะคะกติกาก็ง่ายมากเลยค่ะ
ครับ ครับ
เป็นการใบ้เพลงอีกแล้ว เราจะจับเวลา1 นาที
ครับ
แล้วมีชื่อเพลงขึ้นอยู่ทางด้านหลังของดิฉันอย่างนี้นะคะ สมมติคุณเป็นคนใบ้นะ
อ่า
แล้วให้ดิฉันทายชื่อเพลง มีเพลงชื่อเพลงขึ้นอยู่ข้างหลังของดิฉันแบบนี้
ครับ
แล้วให้คุณใบ้เป็นทำนองเพลงแล้วค่ะทีนี้
โห
ด้วยคำว่า
อะไรนะฮะ
ด้วยคำว่า
รถอะไรผ่าน
<laughs> คำใบ้ของเพลง
อ๋อ
แล้วให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยทายให้ได้ว่าเพลงที่คุณกำลังฮืออยู่เนี่ยเป็นเพลงอะไร
อ๋อให้ฮัมเมโลดี้เพลงนั้น
ทำเมโลดี้เพลงค่ะทำนองเพลงนั้น
ครับผม
ด้วยคำว่า
ยังไม่กลับมาอยู่เมื่อกี้ ผมพร้อมมากๆแล้วที่จะ
ดิฉันก็พร้อมเช่นกันค่ะที่จะ
เราจะกันขนาดไหน
อ่ะใครจะเป็นฝ่ายเล่นก่อนใครจะเป็นฝ่ายฮือก่อน
ผมเป็นสุภาพบุรุษครับคุณเอ๋ยผมขอเป็นคน
โอเคค่ะ ฮือก่อน
ให้คุณ
ขอฮือก่อน
แล้วให้คุณถ่ายชื่อเพลงดีกว่า
อ่ะ ให้เอิงเอยทาย
เราจะมีเวลาคนละเท่าไหร่
คนละ1 นาทีค่ะจับเวลาคนละ1 นาที
ได้ ถ้าพร้อมแล้ว1 2 3เพลงแรกครับ
เศร้าขนาดนั้น กุมภาพันธ์
ถูกต้อง
มา
เพลงที่สองมาครับ
เมา เพลงนี้ทำไมมันเมาเมา รถไฟคำสัญญาที่หาดใหญ่
ถูกต้อง คำที่สามคำที่สามเพลงที่สาม
มา โดนรถไฟเอาอะไรกันสัญญาที่หาดใหญ่แก ไม่อะไรอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ผมไม่ได้แกล้งอะไรคุณเลยมันเป็นอย่างนี้จริงๆคุณฟังดีๆเมโลดี้เมื่อกี้ผมไม่ได้แกล้งอะไรคุณเลยมันจะ
อ๋อ
เท่าไร
รถไฟแล้วไม่ใช่อ่ะ
มันอยู่แต่รถไฟ รักแท้ยังมีรถไฟ
อ๋อโอเค
รักแท้ไม่อยู่จริง
รักเธอไม่จริงโอ้ยได้2 เพลง
2 คะแนนโอ้โห
ค่ะ
ทีนี้แหละตาผมแล้ว
คอยดู คุณตวิทย์พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
แพ้ใจแพ้ใจ เย้เย้ อย่าเป็นไม้มั่นคงรางวัลเด็กคนช่างฝัน
เพลงที่สาม
จะรักเธอตลอดไปดูความมั่นคงข้ามข้ามข้ามเปล่าเฮียหมู ที่เศษที่จะท้อใจ ข้ามข้ามผมนึกชื่อเพลงไม่ออกเดี๋ยวผมมาใหม่ข้ามไปก่อน เขาโกรธผมอะ เขาขู่ผมอยู่
ร้องไห้นะเนี่ย
เขาขู่ผมอยู่
ได้ไหมล่ะ
สิ่งที่หายไปชื่อเพลงอะไรอะชื่อเพลงยัง โอ้โห
โอ้ยโอ้โห
ต้องการที่จะตามค้นหา เงี้ย
ชื่อเพลงว่าทางเดินแห่งรัก
โอ้โห
ค่ะยังคงเต็มใจจะร้องได้หมดแต่ไม่รู้ชื่อเพลงแค่นั้นเอง
ได้ดูเพลง เป็นมนุษย์ไม่รู้จักชื่อเพลงนะครับ
กับอีกหนึ่งเพลง
จะมีฉันและเธอตลอดไป
เธอตลอดไป รักแล้วรักเลยนะจริงๆเชื่อว่าทั้งสองเพลงติดหูร้องตามได้กันหมดแต่ว่าอาจจะจำชื่อเพลงไม่ได้ณตอนนี้แค่นั้นเองนะคะสรุปก็คือคุณเตวิทได้ไป2คะแนนเช่นเดียวกั
อันนี้ก็ไม่รู้ ใช่ เท่ากันนี้
น เสมอแยะ
มันคือการออมมือ ผมไม่ทำร้ายผู้หญิงตัวเล็กๆกึ่งใหญ่อย่างคุณด้วยไงนะ
ใช่ เล็กๆคือใหญ่อุตส่าห์กำลังจะดีใจนะว่าเราเป็นผู้หญิงตัวเล็กตัวน้อยอย่างนี้
นั่นไง
อ่ะแต่เราเล่นกันไปเมื่อกี้10เพลงด้วยกันเชื่อว่าต้องมีเพลงที่คุณชอบแน่ๆเลยเอาอย่างนี้ให้เลือกมาว่าวันนี้อยากฟังเพลงอะไร2เพลงค่ะที่ชอบในเกมเมื่อกี้จากเกมเมื่อกี้
ครับ ที่เราเล่นเกมไปเมื่อสักครู่
เชื่อเลยว่าต้องชอบเพลง
อ๋อเพลง
ในหัวมีแค่นี้เลย
นี่ผมชอบเพลงนี้ที่ผมทายถูกไปด้วยเพลงรางวัลเด็กคนช่างฝัน
ล้อเล่นค่ะ อ่ะ โอ้โห
อย่างที่บอกว่าเป็นเพลงที่มาจากครูเพลงบ้านเรา
บ้านเฮา
เจ้าเหนือ
นั่นเองนะเจ้าครูจรณมโนเพชรนั่นเองค่ะ
ครูจรัญมโนเพชรนะครับ และเพลงนี้เพราะมากๆแล้วก็ ทุกท่านน่าจะรู้จักกันดีรางวัลเหนือคนช่างฝัน
โอ้โห
อีกเพลงหนึ่งใหม่ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งได้ไหมเพลงรักแท้มีจริง
ค่ะ
ของพี่บี้สุกิจ
ชอบจริงๆประทับใจจริงๆโอ้พูดมาขนาดนี้อยากฟังแล้วนะคะในช่วงนี้เราเลือกงานเพลงนี้มาให้คุณผู้ชมฟังก่อนค่ะก็คืองานเพลงรางวัลแด่คนช่างฝันนั่นเองซึ่งในรายการ
ครับ ครับผม
Songbook ของเรานะคะขับร้องโดยเวอร์ชันของน้องภูริม
ครับ นะ
นี่ คนนี้นะนอกจากจะมองหน้าเขาร้องเพลงยังเพลินแล้วร้องเพลงก็ฟังเพลินด้วยนะคะ
ครับผม
ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปฟังกันเลยกับเพลงรางวัลแด่คนช่างฝันค่ะ
อย่ากลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา อย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปลเปลี่ยนไป ให้เธอหมายมั่นคงแล้วอย่าหลงไปเชื่อใคร เดินทางไปอย่าหวั่นไหวใครกางกัน มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหานสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ บนทางเดินที่มีขวากหนาม ถ้าเธอครามถอยไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอน จะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์ บนทางเดินที่มีขวากหนาม ถ้าเธอครามถอยไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอ ไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอน จะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอ กระจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหานสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ
เพราะมากเลยกับเพลงรางวัลแด่คนช่างฝันในเวอร์ชันของน้องภูริมนะคะ
เพราะมากๆทรงคุณค่าอมตะและนำมาร้องเวอร์ชั่นใหม่ในเวอร์ชั่นของน้องภูริมเพลงเอกซีซั่น2 ที่สำคัญครับ
ถูกค่ะ
เป็นดนตรีที่มีกลิ่นดนตรีเหนือด้วยนะ
ได้ยินถ้าหลาย ๆ ท่านตั้งใจฟังจะได้ยินเสียงสะล้อซอซึงนะเจ้าได้กลิ่นของภาคเหนือเลยอะแต่นอกจากรางวัลแด่คนช่างฝันแล้วยังมีอีกเพลงใช่ไหมคะที่บอกมาเมื่อกี้
สะล้อซอซึง ครับ ใช่ครับรักแท้มีอยู่จริงของพี่บี้สุกฤษฎิ์นั่นเองต้องบอกว่าเพลงเนี้ยผมแอบไปดูทีมงานตอนเขา
อ่า อู้
record ตอนเขาอัดกันมาที่ผมชอบเพลงนี้มากๆและที่สำคัญต้องเป็นเวอร์ชั่นนี้ด้วยนะ
อู้ ค่ะ นี้เท่านั้น
ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยครับคุณเอ๋ย
นั่นก็คือ
น้องชายของผมเองน้องหลุยเพลงเอกซีซั่น 1
ซีซั่นหนึ่งนั่นเอง โอ้โห หนุ่มคนนี้
จะบอกว่าแค่พูดถึงชื่อหลุยขึ้นมา
ถ้าพูดถึงหลุยเพลงเอกเนี่ยเสียงเขาจะนุ่มมากนะคะ
ใช่
เสียงน้องหลุยเนี่ยแค่เสียงพูดก็นุ่มแล้ว และเสียงร้องเพลงเขาจะนุ่มขนาดไหน อ่ะ
เสียงของหลุยเพราะขนาดนี้และถ้ามาอยู่ในเพลงรักแท้มีอยู่จริงในเวอร์ชั่นที่จะนำมาเสิร์ฟให้คุณผู้ชมจะเพราะขนาดไหนเดี๋ยวเราไปฟังเพลงนี้กันครับรักแท้มีอยู่จริงจากหลุยเพลงเอกซีซั่น 1
เย้
บ๊ายบาย
ซ่อนตัวเองมานานเท่าไร จะไปกลัวทำไมความรักสิ่งที่เธอไม่เคยรู้จักเลยสักครั้ง หากเธอลองมองมาให้ดีฉันมีเธอในใจเท่านั้นแค่เพียงเธอเข้ามาใกล้กันก็จะเข้าใจ อาจไม่ดีราวกับเจ้าชายอาจไม่คล้ายกับคนในฝันแต่ก็พร้อมรอนับแทนเธอได้เสมอ จากกุมมือเวลาร้องไห้เช็ดน้ำตานี้ให้กับเธออยู่ปลอบใจไม่ยอมห่างไกลให้เธอได้รู้ รักแท้ยังมี อยู่จริง หนึ่งดวงใจของฉันอาจดูว่าไม่เท่าไร ถึงแม้ว่ามันไม่ยิ่งใหญ่พอให้เชื่อในรัก หนึ่งดวงใจดวงเดียวจากฉันขอทำให้เธอรู้จัก เพียงเธอจะเชื่อเหมือนกันกับฉัน รักแท้ยังมีอยู่จริง 君の理想の男じゃないけど、君の心を見守る。こんな僕でも誰にも負けない。ずっとそばにいるよ。愛があるから。อาจไม่ดีราวกับเจ้าชาย อาจไม่คล้ายกับคนในฝัน แต่ก็พร้อมร้อนหนาวแทนเธอได้เสมอ จากกุมมือเวลาร้องไห้เช็ดน้ำตาที่ให้กับเธอ อยู่ปลอบใจไม่ยอมห่างไกลให้เธอได้รู้ รักแท้ยังมีอยู่จริง หนึ่งดวงใจของฉันอาจดูว่าไม่เท่าไร ถึงแม้ว่ามันไม่ยิ่งใหญ่พอให้เชื่อในรัก หนึ่งดวงใจดวงเดียวจากฉันขอทำให้เธอรู้จัก เพียงเธอจะเชื่อเหมือนกันกับฉัน รักแท้ยังมีอยู่จริง รักแท้ยังมีอยู่จริง
นุ่มสมชื่อไพเราะสมใจมากเลยนะคะ กับรักแท้มีอยู่จริงในเวอร์ชันของน้องหลุยค่ะ
เพลงก็เพราะนักร้องก็ร้องเพราะคนพูดเข้าเพลงเมื่อกี้ก็หล่อ
อุ้ย อุ้ย อุ้ยพิธีกรคู่ของเขาก็สวยมากอุ้ย
มากๆหน้าตาดี
อะไรจะขนาดนั้นนะคะ พอเถอะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะนอนไม่หลับนะคะ
นี่คือความสนุกสนานเพลงเพราะๆที่นำมาเสิร์ฟให้ทุกท่านในรายการ Songbook นะครับที่สำคัญฟังในทีวีอย่างนี้ไม่พอครับเอย
ค่ะ ใช่ถ้าเราอยากฟังร้องสดๆให้ฟังเลยอยากเจอตัวเป็นๆนะคะ
ครับ ครับผม
สามารถติดต่องานของพวกเราได้เลยนะคะศิลปินเพลงเอกเรามีศิลปินมากมายทางช่องทางด้านล่างนี้นะคะ
ใช่ครับผมโทรได้เลยนะครับไปฟังสดๆรับรองว่าเพราะพริ้งและฟินกว่านี้แน่นอนนะครับผมและนี่คือทั้งหมดของ
ถูกต้องค่ะ
Songbook ครับเจอกันทุกวันพฤหัส 5 ทุ่มครึ่งทางช่อง Workpoint เปิดทีวีกดหมายเลข 23 นะครับรับรองว่าจะมีเพลงเพราะๆให้ฟังอย่างนี้มีความสนุกสนานมีความบ้าบอมีความไม่ปกติของพิธีกรอยู่อะไรอย่างนี้ด้วยเนี่ย
23 มีความสวยของดิฉันค่ะมีความสวยของดิฉันแน่นอนนะคะ
อันนี้ต้องยกให้นะครับผมแล้ววันนี้ผมเตวิทครับ
เอิงเอยค่ะ
ต้องลาไปก่อนแล้วขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับผมบ๊ายบา
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ยสวัสดีครับ